ทำไมทับทิมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งผลไม้ เพราะว่าเมล็ดทับทิมมีสีแดงแล้วก็มีความโปร่งแสงเปล่งประกายคล้ายกับอัญมณีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ทับทิมยังเป็น superfood ที่มีโภชนาการอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย เขามีงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าทับทิมสามารถช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพผิวได้ ชะลอวัยของผิว ตรงนี้นะคะเขาจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากภายใน แล้วก็ปกป้องผิวเราจากสิ่งกระตุ้นภายนอกไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมลภาวะ หรือว่าฝุ่นควันต่างๆนะคะจะทำให้ผิวเรามีความกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ผิวอมชมพูมากขึ้นค่ะ ตัวทับทิมเองนะคะ ยังมีสารที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลอยู่ที่ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ปกป้องผิวเราไม่ให้เกิดความเสียหายค่ะ และถ้าเทียบง่ายๆนะคะ ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ สามารถเทียบได้กับไวน์แดงค่ะ เพราะในตัวทับทิมเองจะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าไวน์แดงถึง สาม เท่า มากกว่าชาเขียวถึง สอง เท่านั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวแข็งแรงจากภายในก็อย่าลืมลองหาอัญมณีแห่งผลไม้หรือว่าทับทิมมารับประทานกันดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ